ธกส.แจ้งข่าวด่วน 3 กลุ่มเกษตรกรเตรียมรับสิทธิสินเชื่อสูงสุด 100,000 บาท พร้อมเปิดลงทะเบียนกลางเดือนนี้ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องนายเอกวันนี้ผมมีข่าวด่วนจากธนาคารเพื่อการเกษตร ธกส.มาฝากพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ ข่าวดี ธกส.เตรียมปล่อยสินเชื่อให้เกษตรกรใน 3 กลุ่มหลัก วงเงินสูงสุด 100,000 บาท ลงทะเบียนกลางเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ดอกเบี้ยพิเศษต่ำสุดเพียง 1% ต่อปี เช็คเงื่อนไขใครได้สิทธิ์บ้าง สมัครอย่างไร เช็คเลย อย่าพลาด เกษตรกรคนทำไร่ทำนาอสมอ่างสอเสือสอเสือเช็คด่วน 3 กลุ่มเกษตรกรที่มีสิทธิ์รับสินเชื่อกไก่สอเสือ 100,000 บาท กลุ่มที่ 1 โครงการชะลอการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังปี 2567 และ 68 สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกมันสำปะหลังกับกรมส่งเสริมการเกษตร ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตในฤดูกาลปีการผลิต 2567 และ 68 วัตถุประสงค์เพื่อชะลอการเก็บเกี่ยวช่วงที่ราคาตกต่ำให้เกษตรกรได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า เงื่อนไขวงเงินกู้ อัตราดอกเบี้ยพิเศษเพียง 1% ต่อปี กู้ได้ไร่ละ 2,500 บาทสูงสุด 20 ไร่ วงเงินรวมสูงสุด 50,000 บาทต่อครัวเรือน ระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุด 6 เดือน ขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2568 เกษตรกรที่สนใจรีบติดต่อธกส.ด่วน กลุ่มที่ 2 สินเชื่อเงินด่วน 10,000 บาท สำหรับอสม.และอสส.ทั่วประเทศ สำหรับพี่น้องอสม.และอสส.ที่ได้รับเงินเดือนผ่านบัญชีขององค์ธกส.กู้ได้สูงสุด 100,000 บาท เริ่มสมัครได้กลางเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ปรับลดอัตราดอกเบี้ยพิเศษจาก 8% เหลือ 6% ต่อปี ใช้ฌาปนกิจสงเคราะห์เป็นหลักประกัน เงื่อนไขวงเงินกู้ กู้ได้สูงสุด 100,000 บาทต่อคน คนที่เคยกู้แล้ว 50,000 บาท สามารถกู้เพิ่มได้แต่ต้องไม่เกิน 100,000 บาท ต้องเป็นสมาชิกอสม.หรืออสส.และได้รับค่าป่วยการโอนผ่านบัญชีกไก่สเสือ อายุ 20 ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน 75 ปี มีหลักประกันต้องมีสมาชิกอสม.กับอสส. 2 คนช่วยค้ำประกัน มีประวัติชำระหนี้ดีอย่างน้อย 2 งวดล่าสุดต้องไม่ผิดนัดชำระ ต้องเป็นสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ของอสม.กับอสส.ธกส.จะเริ่มปล่อยสินเชื่อในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 พี่น้องอสมกสสทั่วประเทศรีบเตรียมเอกสารให้พร้อม โอกาสดีมาถึงแล้ว กลุ่มที่ 3 สินเชื่อเงินด่วนเพื่อเกษตรกรและประชาชนทั่วไปที่มีบัญชี ธกส. เตรียมเปิดสินเชื่อพิเศษวงเงินสูงสุด 100,000 บาท โครงการนี้อยู่ระหว่างการสรุปเงื่อนไข และจะเปิดลงทะเบียนเร็วๆนี้ คาดว่าจะเปิดลงทะเบียนได้ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม 2568 ติดตามรายละเอียดจากธกส.ใกล้บ้านท่าน วิธีลงทะเบียนขอสินเชื่อ ธกส.สำหรับเกษตรกรที่ต้องการกู้เงินในโครงการชะลอการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลัง ติดต่อสำนักงานธกไก่สอเสือใกล้บ้าน เตรียมเอกสารทะเบียนเกษตรกร และเอกสารยืนยันตัวตน ยื่นกู้ก่อน 31 มีนาคม 2568 เท่านั้น สำหรับอสมอสสที่ต้องการกู้สินเชื่อเงินด่วน 100,000 บาท สมัครได้ที่ธกส.สาขาที่ท่านมีบัญชีเงินเดือน ต้องมีสมาชิกอสมกอสส 2 คนค้ำประกัน เริ่มลงทะเบียนวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 สำหรับประชาชนทั่วไปที่สนใจสินเชื่อเงินด่วน ติดตามข่าวสารจากธกส.และช่องนายเอก รายละเอียดเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบเร็วๆนี้ สรุปข่าวดี เกษตรกร 3 กลุ่มรับสิทธิสินเชื่อกไก่สอเสือสูงสุด 100,000 บาท กลุ่มที่ 1 เกษตรกรปลูกมันสำปะหลังกู้สูงสุด 50,000 บาท ดอกเบี้ย 1% กลุ่มที่ 2 อสมกสสกู้สูงสุด 100,000 บาท ดอกเบี้ย 6% กลุ่มที่ 3 เกษตรกรและประชาชนทั่วไปสินเชื่อเงินด่วน 100,000 บาท สมัครง่าย ลงทะเบียนได้ที่ธกส.ใกล้บ้าน เริ่มกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้ คำถามถึงผู้ชม พี่น้องเกษตรกรคิดเห็นอย่างไรกับโครงการสินเชื่อของธกส.สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำแบบนี้ ช่วยให้พี่น้องสู้เศรษฐกิจได้หรือไม่ ใครเคยกู้สินเชื่อธกส.มาแล้ว มาแชร์ประสบการณ์กันครับ คอมเมนต์มาคุยกันครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนายเอก เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ